สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้นะครับ มองมุมใหม่กับPrasert Th นะครับ ก็ขอพาเพื่อนๆนะครับ มารับชมนะครับ การสีข้าวนะครับโดยมีเครื่องสีข้าวนะครับขนาด เล็กนะครับเพื่อนๆที่ ใช้สีข้าวนะครับ ในครัวเรือนนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นสีขาวสวย เม็ดใสๆอยู่นี้นะครับเพื่อนๆ ก็จะเป็นพันธุ์ข้าวนะครับหอมมะลินะครับ105นะครับเพื่อนๆเป็นพันธุ์ข้าวที่นิยมปลูกนะครับในจังหวัดสุรินทร์นะครับเพื่อนๆ นี้เป็นการทำงานของ เครื่องสีข้าวนะครับเพื่อนๆนี้ก็ ครับเครื่องสีข้าวเครื่องนี้ก็สามารถแบ่ง ข้าวที่สีออกมานะครับได้3แบบนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็น ที่เพื่อนๆเห็นก็เป็นอันนี้ก็เป็นข้าวปกตินะครับเม็ดเรียงสวยนะครับอันนี้ก็เป็น ส่วนที่2ส่วนที่3นะครับก็เป็นข้าวแตกแล้วก็เป็นข้าวปลายนะครับเพื่อนๆเหมาะสำหรับการไปทำเป็น อาหารสัตว์ต่อไปนะครับเพื่อนๆ นี้ก็ มาชมอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เป็น ส่วนประกอบของเครื่องสีข้าวนะครับ ก็คือ ด้านบนสุดนะครับ คุณพ่อได้เทข้าวเปลือกลงไปนะครับก็จะเห็นการแยกนะครับก็จะมีตะแกรงแยก เศษหญ้านะครับ มีตะแกรงเป่านะครับ อันนี้เป็นแกลบนะครับเพื่อนๆแกลบที่ได้นะครับ แกลบที่ได้นะครับก็จะ เป็น นำไปใช้นะครับ ต่อไปนะครับเพื่อนๆเอาไปใส่ หรือเอาไป รองพื้นนะครับ ปลูกพืชต่างๆนะครับหรือว่านำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้นะครับเพื่อน นี่ก็ ดูแลโดยคุณพ่อนะครับ เวลาสีข้าวก็จะเสียงดังนิดนึงนะครับวันนี้ก็ขอปิดเสียงไว้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าเครื่อง สีข้าวก็จะมีเสียงดังรบกวนนิดนึงครับ อันนี้ก็เรา สีกินภายในครัวเรือนนะครับแล้วก็ญาติพี่น้องนะครับ ก็มีมาฝากสีบ้างนะครับ นี่ครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็น ข้าวสารนะครับอันนี้ก็จะเป็นสีออกจะไม่ใสเท่ากับตอนที่สีนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ ด้วยเหตุที่ว่าข้าวมา ต่างที่ต่างนากันนะครับเพื่อนๆ ก็เลยมีลักษณะอันนี้จะใสกว่านะครับเม็ดจะใสแล้วก็เรียงตัวกว่านะครับ ความสมบูรณ์ในการ สีออกมาแล้วก็เม็ดเรียงสวยเลยสีสวยใสเลยนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็คือข้าวที่ ปลูกได้สมบูรณ์นะครับอันนี้ก็ เป็นวิธีการ สังเกตง่ายๆนะครับเวลาเราสีข้าวนะครับ ซึ่งเป็นข้าวเจ้า เหมือนกันนะครับเพื่อนๆเพียงแต่ ลักษณะเม็ดสีนะครับหรืออายุนะครับของข้าวก็มีส่วนนะครับ นี่ก็เป็นเคล็ดลับการดูเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อนๆ เครื่องนี้ก็เครื่องที่ ใช้ภายในครัวเรือนนะครับก็ไม่ใหญ่นะครับไม่เล็กนะครับเพื่อน นี่นะครับ มีตะแกรงนะครับกรองนะครับ เศษฟางนะครับเศษดอกหญ้าต่างๆนะครับ แล้วก็จะมี ปุ่มปรับนะครับปรับแยกนะครับ ปรับ แยกข้าวปลายข้าวสารนะครับแล้วก็ ข้าวหักนะครับ แล้วแต่เราจะชอบนะครับเพราะว่าเรา ใช้ในครัวเรือนแล้วก็ จะสีหรือว่าจะทำได้ตามใจนะครับเพื่อนๆนำมาฝากเพื่อนๆเนาะนะครับสำหรับ รับชมการสีข้าวนะครับข้าวชุดนี้สวยงามมากเลยนะครับเพื่อนๆนี่ก็ ถือว่าเป็นข้าวสารที่สวยงามทีเดียวนะครับสำหรับ ข้าวเปลือกที่นำมาสีชุดนี้นะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆก็ พอได้เติมข้าวเปลือกเข้าไปอีกนะครับก็เสริมเพื่อนๆนิดนึงนะครับ ในยุคสมัยใหม่นะครับก็มีเครื่องสีข้าวนะครับช่วยทุ่นแรงนะครับ ที่จากเดิมนะครับที่จะต้อง เอาไปสีที่โรงสีใหญ่นะครับหรือว่าก็ต้องใช้ อุปกรณ์แบบดั้งเดิมนะครับ ครกตำบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นการดีนะครับที่ได้มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นแกลบนะครับแกลบสามารถต่อยอดนะครับใช้ในการบำรุงต้นพืชนะครับหรือผสมแปลงผักต่างๆนะครับ หรือว่ารองพื้นนะครับเพื่อปลูกพืชผลทางการเกษตรได้หมดนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น รำละเอียดนะครับ ก็เอาไว้ให้สัตว์เลี้ยงนะครับไม่ว่าจะเป็นวัวหรือหมูนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ช่วยติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ